หลายๆคนเข้าใจผิดกันมากเลยว่า หนทางสู่ความสำเร็จทำไมมันช่างดูยากเย็นซะเหลือเกิน ฉันจะต้องไปยังไง ฉันไม่มีทางที่จะมีความสุขได้หรอก ถ้าฉันยังไม่ได้สำเร็จ อยากจะบอกวันนี้ว่าทุกคนคิดผิดถนัดเลยนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะเมื่อก่อน แพรเองก็เป็นคนแบบนั้นนะคะ แพรก็คิดแบบนั้นเช่นกัน แต่พอเราได้มาเรียนรู้ จากผู้คน ที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายนะคะ เขาก็ลงความเห็นกันทั้งนั้นนะคะ อีกทั้งจากกฎแรงดูดด้วย เขาก็ลงความเห็นกันทั้งนั้นว่า ถ้าคุณอยากที่จะสำเร็จอย่างง่ายดาย คุณจะต้องมีความสุขให้ได้ก่อน ในระยะทางของการเดินทาง คุณจะต้องมีความสุขให้ได้ก่อน เพราะถ้าคุณไม่ได้มีความสุขเลย คุณส่งคลื่นแห่งความ ที่แบบว่าคาดหวัง ส่งคลื่นแห่งความ คือฉันยังไม่ได้สำเร็จอ่ะ ฉันจะมีความสุขได้ไงอ่ะ มันยิ่งหนทางแห่งการไปสู่ความสำเร็จมันยิ่งยาก มันยิ่งถอยห่างออกไปทุกทีนะคะ วันนี้เรารู้แล้วว่าหนทางที่ถ้าเราอยากที่จะสำเร็จจริงๆ เปลี่ยนใหม่เลยค่ะ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนโฟกัส เปลี่ยน คลื่นสั่นสะเทือน vibration ใหม่หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะ คุณจะทำอะไรอยู่ในวันนี้ ณ วันนี้ คุณต้องมีความสุขให้ได้ก่อน มีความสุขในสิ่งที่คุณทำ หาความสุขให้ได้ว่า เอ๊ะ สิ่งที่ฉันทำอยู่เนี่ย อย่างน้อยๆมันก็มีความสุขนะ นะคะ ถ้าฉันกำลังทำออนไลน์ หรือว่าถ้าฉันทำงานแบบ ทั่วไป โรงงาน ออฟฟิศ หรือใดๆก็แล้วแต่ คุณก็ต้องหาความสุข ในช่วงระหว่างวันวันนั้นให้ได้นะคะ หรือว่าคุณจะกำลังทำออนไลน์อยู่กำลังแบบ สตาร์ทกำลังเริ่มต้นอยู่ the beginning อยู่ ยังไงมันก็จะต้องมีความสุขความสนุกสนานบ้างละอย่างน้อยๆเอ้ยวันนี้ฉันแต่งตัวอะไรดีนะนี่ก็คือความสุขค่ะความสุขมันหาได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เอ้ยวันนี้ฉันจะแต่งตัวแบบไหนดีวันนี้ฉันจะใส่เสื้อผ้าแบบไหนดีนะนี่ก็คือความสุขนะคะอย่าไป ปิดกั้นตัวเองไม่ให้ตัวเองนั้นมีความสุขใดๆเลยเพราะความสุขแม้เพียงเล็กน้อยเราเก็บเกี่ยวความสุขวันละนิดวันละหน่อยเห็นอะไรก็มีความสุขเห็นอะไรก็แฮปปี้ แค่นี้มันก็จะเพิ่มพูนความสุขให้เราได้มันก็จะช่วยดึงดูดความสุขให้เรามีความสุขมากขึ้นได้เพราะแรงสั่นสะเทือนเพราะคลื่นความถี่ทุกๆอย่างบนโลกใบนี้คือ คลื่นแห่งความสั่นสะเทือนคือพลังงานนะคะดังนั้นคือเราอยากได้ชีวิตแบบไหนเราส่งความสุขออกไป ส่งความสุขออกไปนำทางก่อนเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนสำหรับใครที่กำลัง เดินทางไปสู่ความสำเร็จอยู่นะคะวันนี้มีความสุขแล้วหรือยังนะคะวันนี้มีความสุขให้ได้ก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บาย